สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เราอยู่ในเกม
มาเถอะ
gta San Andreas นะครับผมเซิร์ฟบอซีแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กับไอเป้นะ
เดซีเดซี
มันมาแล้ว มันมาแล้วนะครับผมนี่
ใช่ทำมาแล้ว
หลังจากหายไปนานนะไม่ได้เล่นกันนานเลยนะ เออเป้วันนี้ทำอะไรดีวะออกล่าคนดีวะมีมีหกคนอะ
เออแล้วอีกคน
มีมีหกคนอะ
ในเซิร์ฟมีหกคนมีแอดมินหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะก็ไล่ล่าไป
ไอ้ปั่นไอ้ปั่นเล่นด้วยดีกว่า
ไอ้บันเล่นปะ
ปั่นโอลิกอต เป็นมันเล่น
ไอ้บันโอลิกอตไว้อะปันเล่นด้วยมีก็มีเราสามคน เราตีหนึ่ง
แต่ปั่นไม่อยู่ไง แค่รถใช้ไม่ได้เราต้องเดินวะ
ไอ้เหี้ย รถใช้ก็รถใช้ก็ไม่ได้ทำไงดีวะ
อืม
เราจะหาคนยังไงเนี่ยมันมันไปอยู่เมืองไหนกันก็ไม่รู้
ว่าเราเดินลัดเราเดินเท่าภูเขาแล้วก็ค่อยๆดูอาจจะมีก็ได้นะเออเดินเราก็ดูมาในเมืองอ่ะเราลัดภูเขาเดินไปแล้วก็เวลาคนขับรถอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เจอเราข้างทาง
ก็ไม่แน่
มีล้อมีอะไรวะล่ะ
ไม่มีเลยรอใช้หมดเลยไอ้เหี้ยรอรอใช้คันนั้นอะไอ้คันที่คันแดงที่กู
มึงรีบใช้ทำไมเล่า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
น่าจะได้ใช่หนึ่งขึ้นแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้ผมก็ไล่ฟาร์มนะผมไล่หากันนะก่อนเปิดคลิปนะก็เจอ
อืมไล่ฟาร์มมาโคตรเหนื่อยเลยเยอะ
<laughs> เจอรถ
ไลค์แชร์ด้วยนะครับ
เจอ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
เออให้คุ้มกับค่าที่กูฟาร์มมั่ง
<laughs> ก็ไอ้นี่ใครใครที่ดูดูผมเนี่ยแล้วอยากลองเล่นนะผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะก็ได้นะเอ้ยมันมีทิ้งลิงก์ลิงก์สอนดาวน์โหลดก็มีนะในโทรศัพท์ก็มีนะก็ไปดูได้เอ้ยเฮีย
เออสอดเลือดสอดทองยังอะไรมึงเลือดเลือดลดไง
ตกดีเอ้ย
เอายาเม็ดทองมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยาเม็ดสีทองอ่ะ มีไอเทมหมด
เบนเนตเออไม่ใช่ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่ได้มาใช้กับตอนเลือดไหล
ไอ้บุ๊กบุ๊กแบร์เนี่ยกูไปดูกูรู้แล้วมันใช้ทำอะไรมีเครื่องอยู่
ทำอะไร
มันมันไม่ให้ฮิวเลือดเลยแบบแบบแบบยาฮิวเลือดอะประมาณนั้นอะถ้าถ้ากูเข้าใจนะ
เอาง่ายๆเราไปเดินที่หาเราเดินหาตู้น้ำก็ได้เลยเพื่อน
ตัวน้ำไม่มี
ไม่มีอะ
เออดิเขาเขาเอาออกมัน
ที่จะเซิร์ฟแอดแอดมินรู้จะรู้ดีนะ
<laughs>
สู้ลูกอย่า
แต่เป็นซูรู
ได้ไอติมก่อนนี้
อันนี้คือ painkiller นะยาแก้ปวดเฮ้ยเฮียมันยังไม่หายขาหักอีกสัตว์เอ้ยแต่ถ้าเกิดเป็น pain kill เนี่ย pain kill เฉยๆเนี่ยเป็นยายาฆ่าตัวตายนะผม
อยากฆ่าตัวตาย
อะไร
painkiller pain แปลว่าความเจ็บปวดไอ้ killer ว่าหนักขาหนักเข้าจะปวดยาต้านความเจ็บปวดอะ
นี่นะผมภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษมันปลอมนะมันจริงๆแล้วมันก็แกล้งแกล้งพูดไปงั้นแหละจริงไม่ใช่ไอ้เฮียเนี่ยกูว่าไม่ใช่อะ
เออจริงๆก็ไม่ใช่หรอกไอ้
พูดมั่วเลย
ไม่ใช่พ่อไง
<laughs>
สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวแยกกันฟาร์มก่อน
เมืองเนี้ยก็มีคน
มันมีคนเกิดอยู่แล้วแหละ
โอเคโอเค
กูว่ามันมีคนเกิดอยู่แล้ว
ถ้ากูเจอคนตายสองสามคนนะตอนที่ฟาร์มที่เนี่ยคนเดียว
แม่งเมืองใหญ่เลยเนี่ย
แต่มีอีเกิลหนึ่งมันไม่น่าห่วงอะไร
ถ้าคน ถ้าคน ถ้าคนเล่นในออนไลน์ปกติเนี่ยในเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขาอาจจะเป็นเมืองเล็กๆนะในออฟไลน์ก็อาจจะเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าในในในเซิร์ฟนี้นะเป็นเมืองใหญ่มากนะ
เออเมืองแบบโคตรใหญ่
เมืองใหญ่อยู่เมืองนึงเนี่ยผมก็เรามาฟาร์มก็ได้นะของดีด้วยเจอเจอเจอ camo เป้ของโปรดมึงนี่
ของโปรดพ่อไงของกากอย่าไปหาใส่นะไอ้เหี้ย
เออเป็นชุดชุด ghillie suit อย่างเหี้ยเลย
คิดพิสูจน์กากจริงไอ้แอดมินเกมเนี่ยมึงเอาสมองต้นไหนคิดวะ
โอ้โห แอดมินมาดูในซ้ำน้ำน้ำน้ำตาไหลเลยไอ้เป้พูดกับนี่ ซึ้งจัดเลยคลิปนี้เป็นคลิปที่ซึ้งมาก
แอดบอกไอ้เหี้ยสองเหี้ยที่ชื่ออะไรแบนเลยทั้งคู่ไอ้เหี้ย
รีวิวเซิร์ฟได้เยี่ยมมาก
แอดมินบอกจ้างจ้างจ้างมารีวิวไอ้เหี้ยมึงก็ดูรีวิวอย่างงี้ดิ จ้างมาโปรโมทเซิร์ฟไอ้เหี้ยมาด่าแอดมินเขา
ได้เป็นเจ้ย อ๋อนี่เปิดไม่ได้ ไม่เป็นไร
เฮ้ยเจเจเมืองไหนอ่ะ
อยู่เมืองอเมริกานะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไป
ไอ้ปันไอ้ปันไอ้ปันเล่นอยู่นะ ห้าคน หายแล้วเจอเจอบุกบุกแบร์ไป
บุกแบร์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็ด่ามึงกันหรอก
เฮ้ย ภาษาอังกฤษภาษาภาษาอังกฤษเกรดสี่อ่ะ อันนี้คืออะไร ผัก
ปัดแบ็ก
<laughs> โทรศัพท์
สมองสุดเรียกกูด้วย
โทรศัพท์ไอ้ออฟพังไอ้เหี้ย
เพิ่มเรื่องเท่าไหร่วะบัตรแบ็กอะ
เพิ่มเต็มร้อยอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
กูยังไม่ใช้ด้วย
ไว้ใช้ตอนหน้ามืดอ่ะ
เออ
เจอปืนเต็มเลยเป เอ อาร์ ก็ไล่ฟาร์มกันนะวันนี้ก็ยังไม่เจออะไรเลยนะ
โอ้โห กู จอโล่งกูเจอรถด้วยกูเจอรถเลย
เจอรถปะ
อีกแล้ว
กูเจอคนเจอรถด้วยเฮียกูเห็นมึงเลยอะ
เออใช่ใช่ใช่มึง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 มี จี พี เอส นี่มันจะเห็น
โอ้โหกูเห็นคนแล้ว เฮ้ยเจรู้สึกว่าข้างหน้าจะมีคนเอาไว้เพื่อน
เออกูเหมือนเหมือนมันเห็น มันมันมีเซนส์
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มัน มันเห็นใน จี พี เอส ด้วย
มันเห็นหมดเลยไม่ใช่เหรอไอ้เป้มึงวาร์ปได้อะ
เออไม่ เห็นคนเห็นรถเห็นอะไรหมดเลยอะ
ดีว่ะเฮีย เห็นเพื่อนระยะใกล้ได้ดิ
ใช่ดิ
กูกระโดดข้ามไม่ได้เฮีย ขาหักอยู่
ยังไม่มีรถเพื่อนไอ้เหี้ย สองโมงสิบเดี๋ยวไปแล้วกัน
จุดดำๆมันคืออะไรอะ
รถไงรู้จักเหรอ
จุดดำๆอะ
รถ
สองโมงสิบไปทำอะไรวะ เออไปรับไอออฟป่ะ
ไม่ได้ไปรับแล้วแค่ไปทำธนาคารให้มัน
ทำธนาคารคือ
ถ้าบัญชีธนาคารมันเข้าไม่ได้มันจะโอนตังค์ที่อะไรอย่าง
อ๋อเออเออ <laughs> สงสัยจะซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วดูทรงละ
เออโอนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เอาไม่ไหวอะ จีที
ขับเจ๊งมาละ
เอ จี ที เอ กูไม่ได้เล่นเลย
อยู่บ้านครับใช่
ใช่ใช่มันน่าจะอยู่บ้านแบบดูทรงแล้วเมื่อกี้ที่ไปคุยเมื่อกี้
ไม่ได้เรียนไงเออไม่ได้ทำงานในต้นตีนนะ
วันนี้หยุดเหรอไม่รู้ดิ มันไม่ทำงานเหรอเออ ช่วงนี้เอาเป็นติดงานนะเลยไม่ไม่ค่อยโทรคุยกันนะผม
แล้วมึงไงนี่ตอนไหนเนี่ยเราจะเล่นไส้กรอกไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จก็ปล่อยไปเล่นแล้วเฮีย
โอเคโอเคโอเค
วันนี้ไม่น่าเจอคนนะทุกคนนะ
เฮ้ยจะได้จะได้ล่าคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เดี๋ยวหาไม่เจอเลย
มันต้องหารถตัวเจแล้วจะจะจะล่าคนจริงๆอ่ะ
ต้องหารถก่อนอืมมึงมี จี พี เอส นี่
กูมี จี พี เอส แต่ในเมืองเนี้ยไม่มีไม่มีคน
ไม่มีรถด้วย
เออประมาณนั้นไม่มีรถเมืองเนี้ยไม่มี
เฮ้ยสิบนาทีคงหาไม่ได้
หาไม่ได้
รอเลย
โคตรมีเลยนี่นะเว้ย
โอ้ไม่ต้องรอหรอกเจอจะตาย
เดี๋ยวนะผมกำลัง search หารถก่อนนะฮะ
ไม่เห็นหรอก
เดินล้มเดินล้มรัวๆเลย
จะเห็นมันก็ไม่เห็นระยะไกล
เออ แล้ววิธีทำให้ขาหายเจ็บไวๆทำไง
ต้องรอหรอ
เฮ้ยเจอเครื่องอือ เอาไป เก็บไป ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับผมหรืออยากให้เซิร์ฟมันสนุกขึ้นนะก็มาเราดมทุนเล่นกันเยอะๆนะ เพื่ <coughs> อแอดมินเขาจะบอกว่า
ลงทุนให้ตังค์กูครับไอ้เหี้ยเราลงทุนให้ตังค์กูครับอย่าไปให้แอดมิน
ให้มึงทำคุย
เอาไอ้เหี้ยตัวคนโปรโมทเซิร์ฟ
อ๋อ เฮียโปรโมทโปรโมทได้ฟรีเนี่ยสองคลิปเลย
เออฟังคลิปไว้
เร็วจริงๆเลย เฮ้ยแต่คลิปแนวนี้หาหาไม่ค่อยได้หาไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเป็น roleplay
โอเค
อืมเซิร์ฟเซิร์ฟแบบเนี้ยส่วนใหญ่ไม่มีไม่ค่อยมี
ไม่เจอคนเร็วแม่ง
อืมคนน้อยด้วย <coughs> เรดาร์คนเป็น
ไม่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 
เป็นสีขาวๆไง
คนล้นตัว
ผ่านแล้วมัน
เอาไอ้เหี้ย
คน
อะไรวะ
คนเจ
ฮะ
คน
มันอยู่ไหนนะ
เนี่ยตรงเนี้ยเหี้ยเอ้ย
ไม่มี จี พี เอส ไอ้เหี้ย
นี่กูไม่พ้นหรอก กูไม่พ้นหรอกไอ้สัตว์
ชิบหายแล้วเจอคนวะ
เอ๊
เจมันไม่ตายเหรอวะ
แล้วขาก็ขาก็ไม่หักเลย
ไม่ไม่ทำไมไม่ตาย
ไม่รู้อ่ะ ยิงโดนเหรอ
เออยิงโดนเลือดไหลเลยเนี่ย
อือหือ กูเดินทั่วเมืองเลยเดินเดินกลางเมืองเลยตอนเนี้ย
ร่วงยังวะ
ยังไม่เห็นคนเลย
นี่นี่ตรงกูตรงกู
กูอยู่ตรงร้านพิซซ่าไม่มี จี พี เอส ด้วย
ลงลงลงกูสับลงละ
เออดีมีของมา
นี่กูใช้บัตรแป๊บอะไรเหี้ยมันต่อยกู
หน้ามืดเลย
คือสับไร้สัตว์มีห้องปกติอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหาไม่เจอ
เอ้ยมีดิ ทีนี้กูว่าเจอคนละ
ไอ้นั่นคืออะไรทุกคน
ทีนี้กูว่า
เฮ้ยกูเจออะไรไม่รู้เป๊ะกระป๋องใหญ่ๆ กล่องใหญ่ๆ เฮ้ยล้อ เจอล้อ
สวยเพื่อน
ของดีของดีอันนี้หายาก
เฮ้ยถ้าวันนี้มีเท่าเรามีคนด้วย
ก็ล้มอีกแล้ว ไม่ใช่มึงสับแอดมินนะ
เออเฮียใช่เหรอวะ
เออ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นแอด
ยิง
แอดมินแอดมินมา spawn
พอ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 กูยิงมันเลือดไหลกูว่าสับเลยอะ
แอดมินมา spawn ของให้ด้วยอ่ะไม่ใช่
แอดมินมาสปอนของล้อมาเละเลยเฮีย
spawn ของตามพื้นอะไอ้เหี้ย
ไอเจกูเห็นเรดาร์คนหมดเลยเว้ยตอนเนี้ย
เอากูเจอมึงละ ไหนมึงเจอมันตรงไหน
มันตายห่าไปแล้วไอ้เหี้ย
กูยุงหลังมึงอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว กี่โมงแล้ววะสิบยังยังไม่สิบ
ยังยังยัง ไม่เห็นนะ
แต่มันต่อยกูนะมันต่อยกับตายเลยจอดำเลย
เจอไม้อะแอดมินครับถ้าเกิดแอดมินดูอยู่นะฮะเอ่อตอนตรงนี้ผมขอถามหน่อยแอดมิน ไม้ทำอะไรได้ครับ สร้างบ้านเหรอ
แอดมินบอกไม้ตีหัวพ่อไอ้เหี้ย
อ้าวแอดมินอย่างงี้มีเรื่องนี่ ครับมันเขียนไงวะ C A F T วะ
อืม ซี เอฟ ที
ไม่ได้อะ ไม่มี
เอ๊ะทำไมมันไม่ตายวะ เอ๊ะ
อืม
ทำไมมันไม่ตาย
ก็มึงมึงอาจมึงอาจจะเป็นไอ้นี่แหละ เออ
น่าจะเป็นผู้ชายสแตนนะ
ไอ้เหี้ยมันมันกวนน้ำตีนนี่
เหี้ยเลย
นี่ล่าคนนะผมก็เอาไม่โอ้ยไอ้เหี้ยคนเล่นเจ็ดคนเลยวันนี้ คนเล่นเยอะเกิน
เยอะตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ปกติสี่คน <laughs> เยอะตรงไหนวะเหี้ย
ไอ้เหี้ยสี่คน
ฮะ
<laughs> สี่คนลองเยอะไอ้เหี้ย
กี่โมงแล้ววะ
จะสิบแล้วมั้งเนี่ย เจ็ดนาทีสามนาทีเหลือสามนาที
กูไปรอออกหน้าบ้านก่อน ออกเกมก่อน
ไอ้ออฟ ไอ้ออฟมาเนี่ย
เออ
เคเคเค
มันออกสิบมันออกสิบสิบประมาณสิบยี่สิบ
นี่ก็รอรอได้
ปิดจอคอมกันนี้เนี่ยจะเปิดโหมดสลีปอ่ะ
เออเออเออ
ใส่แมส
โอเคตอนนี้เราอยู่คนเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวเรานั่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เป้น่าจะไปแล้ว ขาก็ยังไม่หายเจ็บไอ้เย่ไม่ไปอีกเหรอ
น่ะ
ต้องใช้ไอ้เนี่ยซิมกูเนี่ย
ใช่สิมึง
เซออฟเซออฟ
ไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยอ้วน
มีเฮียแทง
ไอ้ไอ้เหี้ยอ้วน
ไอ้เจ๊ด่ามึงไงอ้วนอ่ะ
ไอ้ควายคอดำ
กูแคสเกมกับมันอยู่
กูไอ้นี่ไม่ได้เลยนี่
มันอยู่
เอา
คุยกับใครไม่ได้
ในสายนะ
ไอ้เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปไหนวะ
ไอ้เฮียทีมได้มั้ง
เออ หาอะไรไม่เจอเลยวะทุกคนหารถกันดีกว่านะ ศพไอ้เหี้ยเป้ไอ้ตัวไอ้เป้เอาดองวะเนี่ยวะ
ศพพ่อไงควายกูออกเกมไรโง่
อ๋อนึกว่าไปแล้วเหี้ยกู โอ้ยเหี้ยเอ้ย เพื่อนรักพี่ไหนวะ เพื่อนรักกูมาวะน่ะ
เนี่ยมันมันฟังอยู่นะ
ร้องไห้แล้วไงเฮียกูว่าโทรศัพท์พังนี่โอเคครับเมื่อกี้นะผมมีอาการเกม crash เกิดขึ้นมานะผมก็ อยู่ดีเด้งเลยนะฮะมันเซิร์ฟมันรีนะไปชั่วขณะ ก็ดีแล้วอ๋อเมื่อกี้ยังวิ่งได้อยู่เลย เอส เอ็ม จี แล้วกูมีปืน เอส เอ็ม จี ไหมเนี่ย ไม่มีเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหา จี พี เอส นะผมแล้วก็ หาน้ำหาอะไรให้ตัวเองทานนะผม อันนี้ก็ข้าวนะอันนี้ก็เป็นเอ่อเอ้ยกล่องปฐมพยาบาล เมดคิด เป็นอะไรที่ดี นะผมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองเวลาตัวเองบาดเจ็บจะได้ ใช้เจ้านี่นะผมเพื่อ รักษาตัวเองแต่ไอตัวนี้ผมไม่รู้นะแต่เป็นสีทองด้วยมันมันไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ผมไม่รู้นะผมยังไม่เก็บนะเดี๋ยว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 ดูค่อยเก็บละกัน มันของมันจะสปอนใหม่ได้มั้งเนี่ย น้ำ น้ำหรืออะไรเนี่ย เพป เพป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 ซี่เหรอไม่น่าใช่เหี้ย <laughs> โอเคเมื่อกี้ปี้ก็ได้ไป ธนาคารแกะออฟนะผมก็ ออกสายไปแล้วผมก็เหลือคนเดียวนะผม ไอ้ปันก็ไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวผมคนเดียวก็ได้ <laughs> มาลุมศพเพื่อน เพื่อนออฟ <laughs> ไอ้เหี้ยออฟหายตัวได้ น่ากลัวเหลือเกิน ไปว่ะ อือหือทุกคน ถึงเวลาละ ที่เราจะได้โชว์พลัง เรือแสง อืม เชี่ยผมกำลังเดินไปอีกเมืองนึงอะ เจอซอมบี้พอดีแล้วมันน่าจะมาไม่ไม่มากันแค่นี้ โอ เค ไม่คิดว่ามันจะมาอย่างนี้ กระสุน เอ็ม จี แต่ละตัวสปอนของดีอยู่เนี่ย เออ เชี่ยเอ้ยแม่ง ขนาดถ้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าก็ตีคนอาจจะช่วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอเวน เฮ้ยคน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  มันคนไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยผมปล่อยมันได้ไง มันลงน้ำไปแล้วอะแล้วผมกระโดดไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเสียดายวะ แม่ง ฝากกันเถอะไอเวน แม่งขาหักอีก แต่มันคงเลือดลอกอะตอนเนี้ย ของเยอะด้วยตัวเมื่อกี้นะ เฮ้ย น่าเสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย เราจะไม่ เราจะไม่ทำเขาแล้วกันนะเราจะปล่อยเขาไป ปล่อยไอ้เฮียแหละ เชื่อดิมันต้องมันว่ายน้ำอยู่ และมันต้องไม่ไปไหนไกล ไม่ไม่ไม่ดิดตัวก็อะไรอย่างอ่ะ มันต้องทำอะไรสักอย่าง หรือผมจะตายเองก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยว นั่นไงมันไปงุ้นมันไปงุ้นเห็นปะ เข้าไปตรงนั้นนะครับ เราต้องไปตามเขาตามเขาไป ถ้ามีชื่อซอมบี้ขึ้นทางขวามือเนี่ยนั่นไง ดิวตายฆ่าตัวตายนะครับผม แปลว่าคนเมื่อกี้ชื่อดิวเปล่า ผมไม่ทราบ แต่เราไปดูกันนะครับผมเพื่อมีศพเขา บักนี้ไม่ชอบเลย โอเค โหของโคตรเยอะเลยสเปซ shotgun ammo หมวก บุ๊กแบร์เฮ้ยมีมีมีนี่อยู่แต่ไม่ใช้ Desert Eagle กระสุน snipe โอ้โหกระสุนเยอะมาก sniper Bennett เอ็ม พี ไฟ เอ็ม พี ไฟ พิซซ่าสไนเอ่อเอ่อ sniper นะฮะพิซซ่า เอ่อ Bennett ปืนปืน sniper มีแค่นี้แหละที่ที่เราต้องการนะผม ส่วนซอมบี้ก็ปล่อยนะส่วนตัวนี้ก็ เสียชีพอย่าเสียสัก ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ขอดูหน่อยนะ ก็วันนี้ได้ค่าขนสมใจอยากนะผมก็ไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเดี๋ยวเราผมไปได้ไปฟาร์มต่อนะผม อาจจะต้องไปฟาร์มต่อ shotgun ammo เพิ่มมาสิบหกนัดโอเค เอ่อ เอส เอ็ม จี Desert ไอ้ shotgun ammo เพิ่มมาอีกสิบหกนัดอืม sniper radio shotgun อือหือถ้าเกิดเราแตกนี่คือแบบว่า เสียดายของมากนะผมแต่ว่าไม่เป็นไร มันเป็นยังไงเซิร์ฟนี้มันก็ฟาร์มได้ตลอดนะผมไม่ต้องไป medkit หมวก โอเคใส่ไปนะ ก็เดี๋ยว part หน้านะผมก็อาจจะมาเล่นต่อได้นะ <laughs> เดี๋ยว ผื่นเลยเต็มตัวเลยลกลุงลังมากเลย <laughs> ลกมากเลยทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมีกระสุนอยู่สี่นัดนะครับ เข้าเมืองแป๊บ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า